ที่นอนตัวเก่าอะค่ะนอนหลับไม่ค่อยสนิทหาท่านอนที่ลงตัวยากอะค่ะ
ไม่ค่อยสบายตัวครับ มีอาการปวดหลังปวดไหล่อยู่เป็นประจำครับ จากที่ผม search มาเนี่ย ผมว่าที่นอนยางพาราเป็นที่นอนที่ดีที่สุดครับ และผมก็มาสะดุดตากับที่นอนยางพารา7 โซนตัวนี้ครับ เพราะว่ามันถูกออกแบบมา 7 โซน เพื่อรองรับกับสรีระร่างกายทั้ง 7 ส่วนของเราครับ
แต่ก็แอบเสียดายนะคะไม่อยากซื้อที่นอนใหม่ ก็มีเพื่อนแนะนำมาค่ะให้ลองไปดูท็อปเปอร์ยางพารา7 โซน ใช้งานง่ายมากเลยค่ะแค่ปูทับที่นอนเดิมแถมยังมี bamboo soft ที่ถอดซักทำความสะอาดง่ายอีกด้วยค่ะ
หลังจากที่ผมเปลี่ยนมาใช้ที่นอนยางพารา7 โซนครับ อาการปวดหลังปวดคอที่เคยเป็นก็ดีขึ้นครับ
นอนหลับสบายมากเลยค่ะไม่ต้องเปลี่ยนท่านอนบ่อยตื่นมารู้สึกสดชื่นมากกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ
จากการที่ผมทำงานเหนื่อยล้ามาทั้งวัน ผมได้มานอนที่นอนตัวนี้ ผมว่ามันเป็นการตอบโจทย์การพักผ่อนของผมที่ดีมากๆเลยครับ
หนูก็ไม่รู้จะบอกว่ายังไงค่ะแต่อยากให้มาลองด้วยตัวเองกับท็อปเปอร์ยางพารา7 โซนตัวนี้ค่ะ